จำปาดะเป็นไม้ผลประจำถิ่นซึ่งเป็นพืชทางเลือกที่สำคัญทางเศรษฐกิจของอำเภอควนโดน ที่ทำรายได้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี สามารถปลูกเป็นพืชร่วมหรือปลูกร่วมกับสวนยางพาราและสวนไม้ผลชนิดอื่น ๆ ได้ ความเป็นอัตลักษณ์และสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพการปลูกจำปาดะ อำเภอควนโดนจึงได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำปาดะขึ้น ในท้องที่ตำบลวังประจัน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องเกษตรกรในการนำความรู้ไปใช้ในสวนจำปาดะ และสวนไม้ผลชนิดอื่น ๆ สำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอควนโดน และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี field day และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลวังประจันอำเภอควนโดน โดยมีการเรียนรู้ผ่านสถานีเรียนรู้จำนวน 6 สถานี ตั้งแต่การผลิตจนถึงการเก็บเกี่ยว สถานีที่ 1 เรื่องพันธุ์และการปลูก สถานีที่ 2 เรื่องการดูแลรักษาสวน สถานีที่ 3 เรื่องการพัฒนาคุณภาพจำปาดะ สถานีที่ 4 เรื่องวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว สถานีที่ 5 อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และสถานีที่ 6 การวางแผนและการทำบัญชี สภาพบรรยากาศของงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีฝนตกโปรยปลายนะคะ โดยภายในสวนของนายสาและหมาดปัญจอนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้นะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะทำให้รู้สึกว่าจะมีความสดชื่นนะคะ วันนี้พร้อมกับฝนนะคะหนึ่งนะคะ สถานีเรื่องพันธุ์และการปลูกจำปาดะนะคะ โดยนายสาและหมาดปัญจอนะคะ เกษตรกรเจ้าของศูนย์เรียนรู้มาบรรยายเรื่องพันธุ์จำปาดะนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกจำปาดะ
43 งานที่ที่มาชวนมาเปิดหัวลูกมาอ้อย
สถานีที่ 2 เรื่องการจัดการสวนจำปาดะ โดยนักวิชาการจากศูนย์วิจัยพืชไร่สงขลามาให้ความรู้และก็สาธิตในการจัดการสวนจำปาดะค่ะ
ถึงจะออกดอกก็ลงกอง มังคุดประมาณ20 วันนะครับลงกอง40ใบมันใจเยี่ยว เยี่ยวหัวเช้าเนี่ยมันในเยี่ยววันเที่ยง
สถานีเรียนรู้ที่ 3 เป็นเรื่องการพัฒนาคุณภาพจำปาดะ โดยนักวิชาการจากสถานีพัฒนาที่ดินสตูล มาให้ความรู้ในการทำปุ๋ยหมัก การใช้ปุ๋ยในสวนไม้ผล
นะครับมักใช้เวลาต้องเดือนเหมือนกัน โคนได้ไปเนี่ยจ่าย1 ต่อ 500ในการผสมน้ำไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกพืชผักอะไรต่างๆจ่ายได้หมดเลยนะครับ ไอ้สิ่งน้ำมักพวกนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนช่วยในการเจริญเติบโต
สถานีที่ 4 เรื่องวิทยาการการเก็บเกี่ยวโดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจากสำนักงานเกษตรอำเภอควนโดนมาให้ความรู้ในการเก็บเกี่ยวจำปาดะและการแปรรูปค่ะ สถานีเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เรื่องอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะ โดยเกษตรกรต้นแบบของอำเภอควนโดนนะคะ มาให้ความรู้และสาธิตเรื่องการเลี้ยงผึ้งในสวนไม้ผลนะคะ
ไม้เนาะ
อ่า
ใส่ตรงมือ
ใส่เสื้อแขนยาว นี่มาทำให้ได้แล้วนี่ถุงมือ
ตรงมือ
อ่า อ่า นี่ถุงมือ
สถานีที่ 6 นะคะ เรื่องการวางแผนและการทำบัญชีนะคะ โดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจากสำนักงานเกษตรอำเภอควนโดนนะคะ มาให้ความรู้ในการวางแผนการผลิตไม้ผลนะคะ แล้วก็อาสาสมัครตรวจบัญชีนะคะ ของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สตูลมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชีค่ะ
ครัวเรือนนั้นอย่างมีเป้าหมายและเพื่อได้วางแผนอนาคตได้ต่อไป ค่ะ มีได้ทำไหม ไม่ปิน
และปฏิทินมากไม่ติดเสียเธอ
ค่ะบริเวณนี้นะคะเป็นการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและก็วิสาหกิจชุมชนค่ะ มีสินค้ามาจำหน่ายมากมายเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นการจัดร้านนิทรรศการนะคะ และบริการการเกษตรนะคะ ของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ บริเวณนี้เป็นของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สตูลนะคะ วันนี้มาให้บริการอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ มาให้คำแนะนำการจัดทำบัญชีนะคะ ก็จะมีการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ แล้วก็บัญชีต้นทุนอาชีพค่ะ ก็ถ้าเกษตรกรคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ทางเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นนิทรรศการของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของอำเภอควนโดนนะคะวันนี้เรามาให้บริการอะไรบ้างคะ
ครับผม ครับมาได้ให้คำแนะนำเรื่องการป้องกันศัตรูพืชพวกโรครา ราขาวโรครากขาวโรครากเน่าโคนเน่าของพริกของยางพาราครับ
ค่ะ
ตัวนี้
มีอะไรมาแจกบ้างคะวันนี้
ก็มีครับนี่เชื้อตัวนี้
เรียกชื่ออะไรคะ
ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับเราทำ30 วันเพราะอายุของมันคือ7 วัน
อ๋อค่ะ
ต้องนี่4 วันตัวนี้ กระดากำลังเดินตัวนี้เดิน
มาบริการให้กับเกษตรกรใช่ไหมคะ
ครับกับบริการให้กับเกษตรกร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นคนโดนวิทยาโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เรา ทำทีมงานอยู่